สวัสดีค่ะทุกผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะอยากจะมารีวิวสารคดีเรื่องนึงที่ได้ไปดูมานะคะ นั่นก็คือเรื่องที่มีชื่อว่า School Town King นะคะ พูดตามตรงเลยในฐานะที่แบบในสัปดาห์ที่แล้วเองที่เพิ่งทำรายการ The Minimalist ในพูดถึงเรื่องของพินัยกรรมเนาะ คือเราเพิ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วเราอ่ะไม่ได้ subscribe Netflix แล้วนะคะปรากฏว่าลืมนะคะ คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบดูสารคดี ชอบเสพสารคดีทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ลืมไปว่าจริงๆวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย ก็จะมีเรื่อง School Town King มาลงใน Netflix นะคะ คือส่วนตัวพยายามจะไปหาดูผ่านแพลตฟอร์มอื่นนะ ถึงขั้นแบบส่งข้อแบบข้อความนะ เข้าไปถามผู้กำกับเลยนะคะ ว่าแบบในแพลตฟอร์มหนึ่งว่าแบบจริงๆมีแบบที่ต้องเสียเงินดูไหมคะ เพราะว่าเขามีแต่เหมือนกับ teaser อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้รับคำตอบนะ สุดท้ายก็ต้องกลับไปสับตะไคร้นะคะ Netflix จนได้หลังจากแบบที่ไม่ได้ดู Netflix มาแบบ สิบห้า วันเศษนะคะ ก็พอไปดูนะคะ School Town King คือส่วนตัวเนี่ยก่อนที่จะเข้าดูเนี่ยเราก็เหมือนกับไม่ได้มีความคาดหวังใดๆ คือรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ได้รับรางวัลนะคะ แต่จุดหนึ่งคือส่วนตัวเนื่องจากเป็นคนชอบดูสารคดี ก็จะเข้าใจได้เป็นอย่างดีว่าสารคดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตในประเทศไหนก็ตามเนี่ยบางเรื่องต้องทำใจว่ามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเนิบและน่าเบื่อนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าพอเราทำสารคดีเนี่ยเราจะติดตามคนนะหรือว่าแบบตัวละครหลักเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่การตัดต่อว่าเราแบบไม่รู้จะตัดตรงไหนดีหรือจะรวบควบตรงไหนดีนะคะ เพราะว่าบางทีถ่ายทำเนี่ยนานกว่าภาพยนตร์อีกนะ ภาพยนตร์ยังแบบมี pre-production production แล้วก็ post ใช่ไหมคะ ซึ่งแบบบางอันก็บางเรื่องนี่ก็จบภายในปีเดียวหรือสามเดือนเร็วกว่านั้นอีกนะคะแต่ว่าสารคดีเนี่ยบางทีเขาติดตามกันเป็นปีนะคะ มันก็ไม่แปลกใจที่มันจะมี footage เยอะนะคะ แล้วที่สุดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดตรงไหนก็เลยแบบอาจจะเอาควบรวมมา มันก็จะมีจุดที่แบบจริงๆสำหรับคนดูอาจจะแบบอ่าตรงนี้ยาวนะคะ หรือแบบตรงนี้เอ่อไม่ได้พูดถึงเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันพลาดแบบเหมือนกับพลาดไปแล้วตัวละครกลับมาทีกลายเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยหลังจากที่บอกว่าไม่มีความคาดหวังแต่รู้ว่าเป็นเรื่องที่ได้รางวัลเยอะเนาะปรากฏว่าสนุกมากทุกท่าน คือแนะนำเลยสำหรับหลายคนที่แบบอาจจะไม่ได้เป็นคนอินกับแนวสารคดี คือดูเรื่องนี้ไม่มีคำว่าเบื่อเลยนะคะ คือมันเป็นการฉายชีวิตของเด็กไทยสองคนนะ เยาวชนไทย ซึ่งเป็นแรปเปอร์นะคะ เขาก็มีบอกด้วยเนาะว่าเออตัวเองเนี่ยมี เอ เค เอ มีชื่อย่อว่าอะไรนะคะ แต่ว่าในสารคดีเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะตามนะคะ บุคคลสองคน แต่ว่าหลักๆเนี่ยสำหรับเราเองนะ เราจะรู้สึกว่าเขาจะไปตามธนายุทธซะเยอะนะ ธนายุทธณอยุธยานะคะ ซึ่งธนายุทธเนี่ยเขาจะมีชื่อเล่นนะ เอ เค เอ ในวงการว่า Eleven Finger นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วที่มาของ Eleven Finger เนี่ยเราก็แบบงงว่าทำไม คือมีที่มายังไงเนาะถึงตั้งชื่อนี้นะปรากฏว่าเขาก็บอกว่าจริงๆมันมาจากปมของเขาคือเขาเป็นคนที่มีนิ้วสิบเอ็ดนิ้วจริงๆมันงอกมาจากหัวแม่โป้งเนี่ยนะคะแล้วเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยเหมือนกับในชีวิตเขาก็ถูกล้อมาตลอดนะแบบเออนิ้วเกินมั่งนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งเขาก็เลยบอกว่าอ่ะทำไมเราไม่เอาจุดด้อยเนี่ยให้มาเป็นจุดเด่นซะเลยเออโอเคผมมีสิบเอ็ดนิ้วนะคะทีนี้ธนายุทธเองเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นเพื่อนรุ่นจิ๋วนะคะก็เป็นเพื่อนที่ธนายุทธอยู่ม.ปลายนะคะเพื่อนของเขาเนี่ยอยู่ม.ต้นนะคะแต่ว่าเหมือนก็เป็นแรปเปอร์ที่แบบรับงานคู่กันนะมีการ featuring กันนะก็คือชื่อนนท์นะคะ นนท์เนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นช่วงที่หัวเรียวหัวต่อเหมือนกันค่ะก็คืออยู่ช่วงม.ต้นแล้วก็กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะตัวเองจะเดินไปในทางไหนต่อเนาะทั้งคู่เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันคือเขาไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเดียวกันนะคะคือแอบไปดูปกเสื้อชุดโรงเรียนเนาะเขาอยู่คนละโรงเรียนแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เขามีเหมือนกันก็คือเขาอยู่ในสลัมคลองเตยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยธัญญายุทธพูดได้ดีมากในเรื่องนะเขาพยายามจะบอกว่าเวลาที่เขาสื่อสารออกมาเนี่ยนะเวลาที่เขาร้องเพลงเนี่ยเขามักจะพูดเสมอว่าคือเขาไม่ลืมหรอกว่าเออเนี่ยจริงๆถิ่นรากถิ่นฐานเขาแม้ในเพลงก็จะปรากฏเขาบอกเขาจะพยายามใส่เข้าไปถึงความเป็นคนคลองเตยของเขานะคะคือเรารู้สึกว่าส่วนหนึ่งมันคือความภาคภูมิใจของเขาที่เขาเกิดมาเป็นคนคลองเตยแล้วเขาก็บอกว่าคนโดยทั่วไปเนี่ยจริงๆไม่รู้หรอกว่าคลองเตยเป็นยังไงคืออาจจะมองข้างนอกมาข้างในเนี่ยมองว่ามันเป็นมุมมองที่แย่นะคะคือจริงๆคลองเตยนี่มีพื้นที่เยอะเนาะแล้วก็อยู่กันแบบหลายครัวเรือนมากๆนะคะมีประชากรราวแบบ เจ็ดหมื่น คนซึ่งก็บอกว่าเป็นชุมชนแออัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วในประเทศไทยซึ่งจริงๆเนี่ยเมื่อเทียบไซส์เนาะถ้าไปเทียบกับเคนยาหรืออื่นๆเนี่ยปรากฏว่าของเรานี่ไซส์จิ๋วมากนะคะพื้นที่ชุมชนแออัดอย่างคิบาร่านี่แบบคืออยู่กันเยอะกว่านี้มากนะคะแล้วก็กินพื้นที่แบบมันขนาดใหญ่มากในเคนยานะคะซึ่งเราก็บอกโอ้โหของเราเนี่ยพอมาเทียบไซส์จริงๆเนี่ยเล็กมากแต่ว่าถึงแม้จะจิ๋วนะคะแต่เรื่องราวที่มันอยู่ภายใต้พื้นที่คลองเตยนั่นแหละเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากคือเราเองอยากรู้เหมือนกันนะว่าอะไรทำให้เด็กคนหนึ่งเยาวชนคนหนึ่งเนี่ยสนใจในการที่จะแรปนะคะแล้วก็แรปถึงเรื่องราวหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะในประเทศไทยหรือปัญหาที่เขาพบเจออย่างเช่นเขาบอกว่าคือเรื่องที่เขาพูดอะตอนที่ตอนแรกเลยช็อตสารคดีเปิดมาก็คือเป็นการแบบให้ธนายุทธนะลองแรปให้ฟังนะก็จะพูดถึงเรื่องราวของคลองเตยนะก็บอกว่าเฮ้ยแบบทำไมคนแบบจะมองคลองเตยว่าแย่แต่จริงๆแบบเฮ้ยคุณไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้เป็นการเปิดเผยเรื่องราวไปเรื่อยๆนะคะคือส่วนตัวเองเนี่ยเคยเข้าพื้นที่ชุมชนแออัดในกรุงเทพหลายแห่งนะคะไม่ใช่แค่คลองเตยที่เดียวนะคะ หลายๆสิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยถ้าคนไม่เคยเข้านะก็จะแบบไม่คิดว่าเอ๊ะเป็นเช่นนี้เนาะสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกสนใจเมื่อเราเข้าไปในพื้นที่ชุมชนแออัดคือว่าหลายบ้านนะคะคือในสารคดีก็จะเห็นว่าแบบ มีการเหมือนกับปลูกเป็นสิ่งก่อสร้างถาวรนะคะคือเราจะเข้าใจว่าโอเคหลายคนเนี่ยคืออยู่ถาวรจริงในพื้นที่คลองเตยแต่เราก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะน่าจะเหมือนกับเป็นการอยู่พื้นที่แบบลักษณะแบบเอ่อเพิงพักพิงชั่วคราวหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นไปได้ที่รัฐบาลจะมารื้อทุบสร้างตลอดเวลาอันนี้ส่วนตัวคิดเช่นนี้นะแต่ว่าพอไปลงพื้นที่จริงๆเราจะเห็นว่าโหแบบหลายๆบ้านคือลงทุนแบบสวยมากนะคะคือมีแบบสิ่งปลูกสร้างมีรั้วมีอะไรเรียบร้อยแล้วก็ในภาพคลองเตยที่เห็นก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราเคยเข้าไปในพื้นที่ชุมชนแออัดเนี่ยสิ่งที่เราจะพบง่ายๆนะคือว่ามันจะมีขยะเยอะนะคะในบางจุดนะคะเราก็จะแบบกลิ่นมันก็จะมาเนาะกับขยะนะแต่ว่าถามว่าเราจะถามหาคนรับผิดชอบอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะยากเพราะว่าอยู่กันหลายครัวเรือนจริงๆนะแล้วพอพื้นที่ติดกันเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงแบบมาจากบ้านข้างๆนะคะคือหลายกรณีถ้าแบบบ้านไหนทะเลาะกันอะไรเงี้ยเสียงก็จะได้ยินกันหมดเพราะมันเป็นพื้นที่แบบพื้นที่ติดอะค่ะให้นึกถึงเราเหมือนกับอยู่ห้องเช่าที่แบบอยู่ติดกันแล้วการกั้งของผนังอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้หนาขนาดนั้นเนาะนะคะทีนี้อ่ะพอขยะมานะสิ่งปฏิกูลอะไรบางอย่างมีเนาะก็จะมีอ่ะแมลงวันนะแต่ปัญหาหนึ่งที่เราไปที่ชุมชนแออัดไหนเนี่ยอันนี้ที่พูดนี่คือจากประสบการณ์การลงพื้นที่นะคะก็จะพูดเหมือนกันว่าโหแบบ ช่วงฤดูร้อนหรือช่วงที่แบบยุงวางไข่อะไรเงี้ยนะคือคนก็จะเป็นแบบโรคนี้เยอะมากก็คือแบบพวกโรคที่เกี่ยวกับการแบบถูกยุงกัดเนาะแบบคือเขาก็เลยบอกเลยว่าทุกครั้งเนี่ยเขาจะต้องรอเหมือนกับเทศบาลนะคะหรือรอเอ่อผู้นำชุมชนเนี่ยไปหาทางจัดการให้หน่อยนะก็คือว่ายุงมันเยอะจริงๆนะคะคือถ้าใครแบบเข้าพื้นที่แบบเรารู้กันเนี่ยเขาจะเอามาให้เลยนะแบบคือเรารู้เลยว่าเอ๊ะกยสิบห้านี่ถ้าสมัยนี้ยังมีนะกยสิบห้าทากันยุงนะคะเอาไปให้ใครนะคือในพื้นที่เนี่ยต้องการจริงๆเพราะว่าแบบแค่บางทีคุณยืนอยู่ไม่นานเดี๋ยวมันจะกัดแล้วนะคะยุงซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าคือมันจะมีพื้นที่บางโซนเนี่ยมันจะมีน้ำขังอยู่อะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นแหล่งเอ่อเพาะแบบพาหะนำโรคอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งในภาพที่ในสารคดีโชว์เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราก็เคยเห็นตามนั้นเนาะแต่อีกส่วนหนึ่งที่ซึ่งเรารู้สึกว่ามันใหม่ก็คือว่าพื้นที่รู้สึกว่าจะได้รับการพัฒนาคือเราจะเห็นมุมที่มันเป็นขยะหรือมันเป็นน้ำคลำอะไรเงี้ยเออน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วเออซ้ำก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยนะคะอันนี้ยังไงก็ตามนะเราจะเห็นรัฐบาลมาช่วยเอออย่างแม่ของน้องนนท์เนี่ยนะหนึ่งในแรปเปอร์อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็ได้เหมือนกับได้รับบ้านหลังใหม่นะอยู่ในพื้นที่เดิมคือตอนแรกเขาก็เหมือนให้ย้ายออกไปก่อนนะคะแล้วเราก็แบบคิดแบบในมุมนั้นไปก่อนว่าเฮ้ยแบบพอย้ายออกไปแล้วเมื่อไหร่จะได้กลับมาจะได้กลับมาจริงไหมปรากฏว่าก็มีการส่งมอบบ้านจริงนะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะเราก็เห็นแบบหน้าเขาก็มีความสุขแล้วบ้านเนี่ยถึงแม้จะแบบไม่ได้ใหญ่โตอะไรเงี้ยแต่มันก็มีพื้นที่เป็นสัดส่วนแล้วมันก็ทำให้สะอาดขึ้นแบบน่าอยู่ขึ้นในลักษณะเช่นนั้นนะคะทีนี้ถามว่าเอ๊ะเรื่องราวที่จะมาพูดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเป็น minimalist อย่างไรเนาะหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเราเนี่ยเออส่วนตัวเนี่ยพอดีดู สารคดีเรื่องเนี้ยนะคะแล้ววันก่อนหน้านั้นก็ดูเรื่องของหนังสือฉบับหนึ่งเป็นแบบหัวหนังสือเนาะที่ยังขายได้จนถึงปัจจุบันนะยี่ห้อ Tatler นะคะซึ่งเป็นของอังกฤษคือเราดูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราอยู่คนละโลกนะคะอย่างใน School Town King เนี่ยเขาก็จะพูดถึงปัญหาพื้นที่สลัมนะเขาพูดถึงโรงเรียนโอ้โหแบบพอพาไปโรงเรียนเนี่ยปรากฏว่าก็ยังมีครูที่แบบเฮ้ยประทานโทษนะ โรงเรียนเองเนี่ยก็มีสภาพที่แบบเหมือนกับอาจจะไม่ได้ถูกได้รับการดูแลมากค่ะคือเดินไปก็จะเห็นสีลอกๆกับผนังอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นเอาพูดจริงนะเหมือนกับสุขภาวะหรือแบบสภาพของโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้เอื้อต่อการเรียนรู้อ่ะคือถ้าเราอยู่ในพื้นที่แบบนั้นอะไรเงี้ยแบบเออคือสีลอกทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กเนาะแต่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นในโรงเรียนที่รัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบไงมันควรจะมีการปรับปรุงมันควรจะมีการแบบนึกว่ามันเป็นพื้นที่เปิดพื้นที่ให้เด็กเตะบอลนู่นนี่นั่นเป็นพื้นที่แห่งความคิดสร้างสรรค์นะคะเออมันเป็นเช่นนั้นเนาะ เราก็เจอครูที่แบบพูดประทานโทษนะคะพูดจาแบบไม่สุภาพกับเด็กยังพูดมึงกูนะยังถือไม้เรียวเตรียมตีทั้งที่จริงๆกระทรวงศึกษาก็ออกระเบียบคือจริงๆการทำร้ายร่างกายเด็กเนี่ยมันจริงๆผิดกฎหมายถูกไหมคะแต่ก็ยังมีลักษณะครูที่เป็นเช่นนั้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันเออซึ่งเป็นข่าวน่ายินดีปรากฏว่านนท์เองอ่ะเนื่องจากเขาเป็นแรปเปอร์เขาก็อยากที่จะหัดพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าแรปเปอร์หลายคนเนี่ย Eminem ใดๆอะไรอย่างงี้เนาะก็ใช้ภาษาอังกฤษคือเขาเป็นคนอเมริกันแต่ว่าโอเค แต่ว่าการใช้ภาษาอังกฤษคือมันดูเท่มากในการแรปนะเป็นคือจะเอาภาษาอังกฤษ mix เข้าไปในภาษาไทยก็ดีหรือว่าทำแบบเออเป็นท่อนภาษาอังกฤษยาวๆไปเลยเงี้ยคือส่วนตัวเราก็รู้สึกว่ามันเท่นะเออแบบมันดีอะไรเงี้ยเขาก็แบบเหมือนส่งข้อความไปขอครูแบบเอ้ยขอความช่วยเหลือจากครูสอนภาษาอังกฤษซึ่งในมุมแย่ของโรงเรียนที่เราเห็นครูที่ยังเป็นเผ่าที่แบบตีเด็กแล้วพูดจามึงกูแล้วก็เวลาสอนหนังสือก็แบบตะโกนแบบด่าเด็กนะต้องใช้คำนี้ไม่ได้ว่าเลยนะใช้คำว่าตะโกนด่าเด็กนะเราก็จะเห็นครูรุ่นใหม่อ่ะคือมันเป็น generation gap จริงๆนะระหว่างครูรุ่นรุ่นแบบ Gen Y กับครูรุ่น Gen X หรืออื่นๆเนี่ยนะปรากฏว่าครูรุ่นใหม่ก็เอ้ยได้แบบเด็กขอร้องให้แบบมาช่วยสอนหนังสือหน่อยมันติวนอกเวลาแล้วครูบอกได้เลยแล้วก็เหมือนกับเป็นการช่วยเด็กแบบอย่างเข้าใจได้ว่าเด็กคนนี้คืออยากเรียนภาษาอังกฤษไปเพื่อแบบไปร้องเพลงแรปนะครูก็จะไม่ได้แบบ มีการ fix เรื่องแบบโอ้ย grammar เรื่องภาษาอะไรมากบอกเออเอาตามที่แบบเป็นความพอเหมาะพอควรของคุณคุณอยากได้แบบไหนแล้วครูก็คือคือครูที่เป็นครูรุ่นใหม่แล้วดูเป็นครูที่ใจดีอ่ะเออซึ่งแบบเป็นเราเราก็ไม่แน่ใจว่าอ่ะสำหรับเรานะบางทีอ่ะคนที่หนึ่งมาขอความช่วยเหลือยินดีนะแต่ว่าถ้ามีอย่างเงี้ยสักสิบคนในช่วงเวลาที่เรายังต้องทำแบบผลงานเรื่องอื่นน่ะคือตัวเองนะพูดถึงในความรู้สึกเองเราอาจจะแบบเหนื่อยและเบื่อก็ได้นะแต่ปรากฏว่าครูคนนี้แบบน่ารักมากคือเต็มใจนะคะมันก็จะได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยพัฒนาการของเด็กคนนึงที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยนะแล้วก็ปรากฏว่าคือเขาจะถ่ายไปมาระหว่างสองโรงเรียนของธนายุทธกับนนท์เนาะปรากฏอย่างธนายุทธเนี่ยครูก็จะบอกว่าโอ้แบบเรียนไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆไม่จริงคือธนายุทธอะพูดดีมากๆธนายุทธอะรู้แล้วในวัยที่ไม่ถึงสิบแปดในสารคดีเนาะแต่เราในฐานะผู้จัดรายการกว่าจะใช้เวลาเรียนรู้เนี่ยคือต้องไปเรียนแบบยี่สิบห้า ยี่สิบหกที่ไปเรียนหนังสือถึงจะรู้ว่าเฮ้ยคนเนี่ยมันมีคำว่าประสบความสำเร็จได้หลายรูปแบบ ไม่ได้แปลว่าคุณเรียนหนังสือไม่เก่งแล้วคุณจะแบบไปเลยชีวิตเฮ้ยจริงๆเขาอาจจะแบบเก่งในการทำอาหารเป็นเชฟนั่นคือสิ่งที่เขาถูกกำหนดมาให้เป็นเนาะหรือว่านั่นคือ passion คือความฝันของเขาเป็นวาทยากรและนี่ก็เหมือนกันนะคะธนายุทธก็คือต้องการเป็นแรปเปอร์ แล้วคนกลุ่มนี้แหละที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยมักจะเอาเข้าจริงเนี่ยไปได้ไกล มากๆเพราะเขาโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เขาต้องการนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ครูในขณะที่ครูมองไม่เห็นเรื่องนี้ครูแค่บอกว่าเอ้ยเด็กคนนี้เป็นสิ่งที่เขาแบบไม่โอเคเพราะว่าคุณเรียนไม่เก่งนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้หา solution ไม่ได้หาคำตอบว่าเด็กควรจะทำไงนอกจากบอกเออเรียนหนังสือเรียนหนังสือแต่ว่าคุณไม่ดูข้อเท็จจริงว่าคือในสารคดีก็ไปทำเรื่องขอถ่ายทำที่โรงเรียนเรียบร้อยเนาะปรากฏพอถ่ายไปก็จะเห็นหน้าธนายุทธแบบเฮ้อคือจิตใจไม่อยู่กับการเรียนนะแล้วก็ไม่อยากเรียนนะหรือว่านนท์ก็แบบแบบโอ้ไม่มีอะไรเข้าหัวเลยครับอะไรเงี้ยนะคะเขาก็พาแบบไปดูเรื่องราวของชีวิตสองคนนี้เรื่อยๆนะคะ จากเด็กที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนแออัดเนาะก็แปลว่าอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสนะในการที่แบบพ่อแม่จะไม่ได้มีรายได้เยอะพ่อแม่เองอาจจะไม่ได้ผ่านระบบการศึกษาจนถึงขั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือจบมหาวิทยาลัยนะแต่ว่านั่นเป็นความฝันของพ่อแม่ที่อยากให้ลูกเรียนจบอะไรก็ได้นะคะจบสาขาอะไรก็ได้ขอให้จบปริญญานะคะปรากฏว่าพอการเวลาผ่านไปเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะเริ่มโอ้โหแบบเก่งมากนะเป็นเยาวชนที่ทำมาหากินทำรายได้จากการร้องเพลงแรปแล้วก็กลายเป็นเหมือนกับเยาวชนตัวอย่างที่คนอ่ะเชิญไปพูดเชิญไปออกทีวีทั้งสื่อไทยสื่อนอกอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะเห็นการบูลลี่ของเพื่อนนะอย่างนนท์ก็จะถูกบูลลี่ว่าแบบเฮ้ยดังนะก่ออะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเพื่อนแบบด้วยความแบบรักและแกมหมั่นไส้แต่มันก็ไม่น่ารักนะก็คือแบบทำร้ายร่างกายนนท์แล้วนนท์ก็เหมือนแบบแบบจ่อยไปอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็จะเห็นว่า หนึ่งสภาวะโรงเรียนก็ไม่เอื้ออำนวยแล้วนะด้วยครูอาจารย์บางส่วนเนาะที่แบบว่าไม่เข้าใจนะคะโอเคก็ยังมีเชิงบวกที่มีครูอีกส่วนหนึ่งเข้าใจนะในขณะเดียวกันเพื่อนเองก็มีทั้งส่วนที่เข้าใจและไม่เข้าใจคือคนที่ไม่ได้ทำตามระบบหรือว่าผิดแปลกออกไปจากระบบเนี่ยอย่างที่สังคมพยายามจะบอกว่าควรจะเป็นน่ะมันส่งผลให้เขาต้องเผชิญกับแรงกดดันอะไรแบบเยอะมากเลยเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเห็นใจตัวละครนะแต่เราเข้าใจแบบถ้าเราเป็นพ่อแม่เขาอะเรารู้สึกว่าเราเข้าใจว่าเฮ้ยแต่อายุแค่นี้เขาสามารถหารายได้แล้วก็แบบเป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะคะ ปรากฏว่าตอนท้ายที่สุดของเรื่องเนี่ยเดี๋ยวทุกท่านต้องไปดูเองว่าตอนจบเป็นอย่างไรเนาะแต่เราตั้งคำตอบธงไว้เหมือนกันพ่อแม่น่าจะพูดเหมือนกันว่าระบบการศึกษาไทยเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์นะคะคืออาจจะยกขอยกตัวอย่างในต่างประเทศนิดนึงว่าถ้าคุณไม่ชอบเรียนหนังสือมันก็จะมีโปรแกรมเช่น apprenticeship อะไรเงี้ยค่ะทำให้คุณกลายเป็นผู้ประกอบการทำให้คุณไปฝึกงานกับโรงงานหรือแบบฝึกงานกับร้านเอ่อ เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ยซึ่งคุณอาจจะค้นพบความต้องการของคุณก็ได้นะในข้อเท็จจริงแล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเรารู้สึกว่าเออแบบนี้มันดีทีนี้ก็กลับมาดูอีกอันก็คือเราก็ไปดูสารคดีที่พูดถึง Tatler นะคะ Tatler เนี่ยจริงๆเป็นหนังสือหัวขนาดที่แบบว่าตีพิมพ์มานานมากและเป็นประวัติศาสตร์ Tatler เนี่ยจะพูดถึงสิ่งที่หรูหรา พูดถึงเรื่องของราชวงศ์อังกฤษนะแล้วก็พูดถึงเรื่องของสังคมแบบต้องเรียกว่าชนชั้นบนของอังกฤษนะคะ คือปรากฏว่าเขาก็ไปแบบซูมว่าแล้วใครกันเล่าที่ทำงานให้ Tatler ปรากฏว่า Tatler เองก็มีวิธีการนะคะคัดเลือกคนที่ทำงานที่จะต้อง แบบเหมาะสมกับสภาพของหนังสืออ่ะอ่ะได้แก่อ่ะอย่างหัวหัวเรือใหญ่บรรณาธิการเนี่ยก็เป็นคนที่แบบอ่ะเรียนในโรงเรียนหญิงล้วนนะโรงเรียนแบบ boarding school ก็คือโรงเรียนที่คนอังกฤษเนี่ยทั้งประเทศนะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะส่งลูกเข้าไปเรียนได้เธอเข้าไปเรียนเธอบอกว่าเธอชินมากกับสังคมเช่นนี้นะคะเวลาว่างของเธอแล้วเธอไม่อยู่ลอนดอนนะเธอก็จะแบบไปที่แบบบ้านพักตากอากาศแล้วก็ไปขี่ม้านะคะนี่จากช่อง Origin แบบคือดูแล้วแบบโอ้โหนะคะแล้วก็วิธีการเลือกคนเข้ามาก็คือต้องเป็นคนที่เอาคุณจะทำสารคดีที่พูดถึงสังคมชั้นสูงเนี่ย นั่นแปลว่าคุณเองต้องมีความเข้าใจในสังคมนี้พอสมควรนะในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ปฏิเสธนะที่จะแบบ recruit คนกลุ่มอื่นๆนะคะหมายความว่าอย่างนี้ค่ะหมายความว่าคนที่อาจจะไม่ได้ชินกับโรงเรียน boarding school อะไรพวกนี้นะคะเข้ามาทำงานนะแต่ยังไงก็ตามคุณจะต้องเข้าใจพื้นฐานของหนังสือ Tatler นะคะปรากฏว่าเขาบอกจริงๆโลกเนี่ยมันจะไปออนไลน์ยังไงก็ตามเขาโอเคเขาเองก็ตามนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า printing business เนี่ยมันก็ยังไปได้เขาบอกว่าในมุมมอง Tatler เขาก็จะมีคนที่แบบเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นแต่เขาก็รู้นะว่าฐานของเขาเนี่ยมีฐานค่อนข้างกว้างเลยวงเล็บทีเดียวนะคะในการที่จะแบบว่าเออใครคือผู้อ่านนะแต่ว่าเขาก็ขายได้เป็นแบบเป็นแสนๆฉบับนะต่อการออกหนึ่งครั้งนะคะซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้รู้ว่าโอ้โหแบบนะคือคนเองเนี่ยก็หนึ่งต้องใช้เงินจำนวนมากนะเพื่อรักษาสถานะทางสังคมนะมันก็จะมีงานแบบเอ่อ Royal Ascot นะคะแบบงานที่ต้องใส่หมวกทั้งหลายคือถ้าเป็นงานของอังกฤษนะงานไหนที่แบบรู้สึกว่าเออเริ่มหรูหราขึ้นหน่อยนะจะเป็นงานแบบโอเพนอย่างเงี้ยสตรีจะต้องใส่หมวกนะผู้ชายก็ต้องแบบใส่สูทแบบอย่างดีอะไรเงี้ยเขาก็จะพาไปงานเหล่านี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเออหนังสือแบบ Tatler นะคะคือถ้าเทียบกับไทยคงอารมณ์แบบ Hello Magazine อะไรอย่างงี้เนาะ หนังสืออย่างเงี้ยปกติแล้วเวลาคนดูนิตยสารเขาจะอ่านเริ่มตั้งแต่หน้าแรกแต่ Tatler เนี่ยไม่คือจะเริ่มดูว่าใครกันที่เป็นแบบ who is who อ่ะใครกันที่อยู่ในเอ่อในแบบว่าไปงานนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะคือทุกคนเองก็อยากจะติดตามเรื่องของไฮโซพูดง่ายๆแล้วก็อยากรู้ว่าเราเองอ่ะจะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกถ่ายภาพหรือเปล่าเขาก็จะเห็นเลยว่าช่างถ่ายรูปเนี่ยก็ไปนะปรากฏว่าเออคนที่แบบเออขอถ่ายนะทุกคนแบบมีแต่ความเต็มใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบอันเนี้ยคนนั้นชื่อนั้นคนนั้นชื่อนี้นะคะคือมันก็เป็นอีกสังคมนะคะเมื่อแบบคือเราดูติดๆกันนะกับ School Town King อะแบบนี่เราอยู่ในโลกเดียวกันหรือเปล่านะหรือว่างานบอลที่เขาไปอะไรเงี้ยก็มีมูลค่าหรือค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาลนะคนที่แบบอยากจะไปเก็บรูปภาพคนที่อยากจะไปเก็บบรรยากาศคือบางครั้งคนที่เป็นตัวแทนของนิตยสารเนี่ยถึงขั้นพยายามที่จะปลอมตัวแบบสอดแทรกเข้าไปอยู่ในงานเพื่อไปเก็บบรรยากาศแล้วโอ้โหแบบมันหรูหราขนาดไหนมันแบบโอ้โห ใช้เงินอู้ฟู่มากนะคะมีทั้งเรื่องราวของการไปดู fashion week นะคะการแบบว่าเอ้ยช่วงเวลาว่างๆนะคะการไปขี่ม้านะคะมีกิจกรรมนี้แบบจิบไวน์แชมเปญนะหรือบางครั้งจะเป็นงานที่ควีนเสด็จนะกิจกรรมกีฬาโปโลอะไรแบบนี้ซึ่งเขาบอกว่าควีนเนี่ยชอบนะคือตระกูลของควีนจริงๆเนี่ยนะ prince ทั้งหลายเนี่ยก็ชอบเล่นนะชอบแข่งกีฬาใช่ไหมคะก็เป็นหนึ่งในกีฬาที่แบบหนึ่งมันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะการขี่ม้าการดูแลบำรุงม้าเนี่ยแต่ว่าก็ผู้ดีอังกฤษต้องใช้คำนี้นะสังคมชั้นบนเนี่ยเขาก็ชอบไปดูกันนะเขาบอกว่า Tatler เนี่ย privilege ได้ถึงขั้น Queen เองเนี่ยจะมี box นะคะแล้วก็อาจจะเชิญคนที่เป็นแขกแบบสนิทหรือว่าแขกที่แบบเรารู้จักเป็นกรณีพิเศษเนี่ยเข้าไปใน box นั้น Tatler เนี่ยเป็นสื่อที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปใน box นั้นแบบฟรีมากนะคะซึ่งเรารู้สึกว่าโหแบบมันเป็นอีกสังคมหนึ่งจริงๆนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือว่า Tatler บอกว่าเราเข้าใจดีนะว่าหลายคนจะต้องมีการเหมือนกับชีวิตมันต้องปรับปรุงนะคะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าเนื่องจากภาษีที่ดินเอยและอื่นๆเนี่ยมันก็มีความแพงเนาะ cost เนี่ยในการที่จะดูแล maintenance ปราสาทนะหรือว่าสมบัติที่ทุกคนได้มาเช่นแบบเป็นเออเป็น duke นะคะได้ปราสาทมาได้คฤหาสน์มาเนี่ยต้องใช้คนดูแลมันราคาแพงนะนี่ยังไม่รวมแบบต้องจ่ายภาษีภาษีอะไรอย่างงี้เนาะปรากฏว่าก็จะมีหลายคนที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกเอ้ยมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคือหลายๆคนเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้ยังทำรงรักษาไว้ซึ่งสมบัติของตัวเองดังนั้นเราก็จะเห็นหลายคนที่แบบอ่ะบางคนแบบเอากราฟฟิตี้อะไรมาวาดภาพปราสาทนะแล้วก็ให้คนมาดูเพื่อเก็บนะค่าใช้จ่ายค่าเข้ามาชมเพื่อให้ยังแบบสามารถเออบ้านเนี่ยยังอยู่ได้นะปราสาทนี่ยังอยู่ได้ถ้าบอกว่าลำพังตัวเองเนี่ยสามารถที่จะดูแลได้โดยที่แบบไม่มีรายได้เข้าไหมคำตอบคือไม่ได้เขาเลยบอกว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยพอมันเป็น generation ที่ผ่านๆต่อๆมาเนี่ยสังคมชั้นบนเนี่ยจะคุยง่ายมากนะคือเหมือนกับเอ่อไม่เหมือนกับที่คุณคิดนั่นแหละนะคะแล้วก็แต่อย่างหนึ่งที่เห็นก็คือการปรับตัวเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้พูดตรงๆนะคะก็คือไม่ได้อู้ฟู่เหมือนสมัยก่อนละนะคะคุณก็ยิ่งอยู่นานไปอย่างเงี้ยมันก็จะมี cost ที่ต้องใช้จ่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วทำให้ Tatler เองก็ต้องปรับนะคะคือโอเคทุกคนอยากจะมองภาพหรูหราไฮโซนะคะแต่อย่างนึงเขาบอกว่าอ่ะเขาก็ไปทำคอนเทนต์ว่าอ่ะมีเงินสิบห้าปอนด์นะคะจะทำปาร์ตี้นี้จะไปแบบฉลองฤดูนี้นะคะเราจะทำไงให้อยู่รอดก็จะพาไปดูแบบของถูกอะไรแบบเนี้ยเขาบอกเออก็เห็นไหมว่ามันก็มีการปรับตัวเพราะเขาเข้าใจดีว่าคนส่วนหนึ่งถ้ายังโอเคอาจจะยึดติดว่าตัวเองเนี่ยมาจาก upper class นะแบบชนชั้นนำของประเทศเนี่ยแต่ว่าในสุดแล้วมัน generation มันผ่านผ่านไปเนี่ยเราไม่ได้มีเงินเหมือนยุคก่อนนะเราควรจะปรับตัวอย่างไร Tatler ก็แบบเหมือนทำหัวข้อนี้นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็เข้าใจว่าอ่ะต่อไปนี้ในอังกฤษเองเนี่ยไม่ได้มีคนชนชั้นสูงหรือคนที่ร่ำรวยเกาะกลุ่มเฉพาะ white people นะไม่ใช่เฉพาะคนขาวแบบ white British นะคะเขาบอกเขาก็สังเกตว่ามีคนไนจีเรียเนี่ยย้ายเข้ามาในประเทศอังกฤษจำนวนมากแล้วก็เหมือนกับเป็นไฮโซของไนจีเรียนนะคะเขาก็เลยเริ่มแบบเปิดโอกาสคือเขาพูดตรงๆนะว่าแต่ก่อนมันก็เป็นแบบเอ่อ all white นะคะ all the way เนาะคือเหมือนหนังสือเองปกเปิกหรือว่า หัวข้อทั้งหลายก็จะแบบจำกัดอยู่ในวงของความเป็นอังกฤษอังกฤษเนี่ยตอนนี้ก็ขยายพื้นที่ว่าอ้าวคนไนจีเรียนมาแล้วนะคะแล้วก็แบบถ่ายไฮโซไนจีเรียนที่แบบมีเงินเป็นพันล้านเหรียญอะไรเงี้ยจากธุรกิจอ่าน้ำมันนะจากธุรกิจอื่นๆที่แบบเป็นธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะคะซึ่ง <laughs> พอดูสารคดีสองอันนี้ปุ๊บนะคะเราจะเห็นโลกที่มันแตกต่างนะคะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในคุณงามความดีมากๆของธนายุทธก็คือว่าวันที่เขาได้เงินได้สตางค์มาเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยผมมีตังค์ผมก็อยากทำคือตัวเองอะได้โอกาสเนาะไปขึ้น TEDx นะไปขึ้น TED Talk เนาะได้โอกาสเหมือนมีคนให้แบบพอไปขึ้นร้องเพลงไปไปแรปเนี่ยก็ได้สตุ้งสตางค์ก็เก็บเงินตรงเนี้ยค่ะมาจัดการแข่งขันแรปซึ่งก็แบบตัวเองเนี่ยเขาก็แบบเดินทางไปทำเหรียญเองเนาะไปทำแบบว่าโล่รางวัลเองนะคะเรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นเด็กอะเราคิดไม่ได้ขนาดนี้หรอกว่าคือเขารู้สึกว่าโอเคเขาแบบประสบความสำเร็จจากการเป็นแรปเปอร์ในระดับหนึ่งเนาะในฐานะเยาวชนเลยแหละแล้วเขาก็เหมือนกับอยากที่จะส่งเสริมอะแล้วก็ให้คนอื่นเดินทางใครที่สนใจอย่าปิดกั้นตัวเองมาแข่งนะคะแล้วเขาก็เหมือนคุณต้องนึกภาพนะเด็กม.ปลายนะคะเราทำอะไรอยู่ตอนนั้นแต่เขาว่าเป็นประธานจัดงานแล้วก็เชิญแรปเปอร์ที่แบบเป็นกรรมการมีคนมาร่วมงานเขาเป็นจำนวนโอ้กลุ่มกลุ่มหนึ่งเลยแหละนะคะโอ้จัดงานจริงจังเราก็บอกโหมันมากแล้วก็มีแต่คนมาชมตอนจบว่าแบบเฮ้ยคุณจัดงานดีนะคะซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เราแบบมีความรู้สึกจริงๆนะว่าเออ เขาเองอาจจะไปพ้นจากเรื่องเงินนะคะคือในขณะที่เราอ่าน Tatler นี่คือทุกคนยังพยายามจะ maintain ความมั่นคงบางอย่างคือ อาจจะไม่ปล่อยเนาะสมมติมีปราสาทก็ต้องเอาไว้นะคะไม่ขายออกไปนะคะยังไงเป็นสมบัตินะแต่ในขณะเดียวกันที่ธนายุทธเองเนี่ยพอได้เงินมาเขาไม่ได้สนใจเขาบอกเออเขามีเงินถ้าเขามี สองหมื่น หรือเขามีมากกว่านี้นะคะเขามีเงินอีกเขาก็อยากจะจัดอีกนะคือคนนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าผ่านพ้นไปจากประเด็นเรื่องของเงินถึงแม้ว่าเขาจะมาจากพื้นฐานที่เขาไม่ได้มีเงินนะแต่พอเขามีเงินเขาก็แบบไม่ได้รู้สึกว่าเงินเนี่ยมันทำลายคุณค่าของเขาอะเออซ้ำกลับเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหมือนกับเปิดโครงการขยายโอกาสคนอื่นนะในขณะเดียวกัน อีกกลุ่มนึงเราก็เห็นคือจริงๆก็จะมีงานกาล่ามีงานการกุศลอยู่แล้วนะคะแต่เขาพอดีไม่ได้ฉายภาพนั้นเนาะซึ่งเรารู้ว่ามีอยู่แล้วเป็นงานกุศลที่แบบเออไปมอบเงินไปช่วยเหลือคนอื่นแต่มันก็จะมีภาพนึงที่แบบก็จะมีกลุ่มที่แบบเป็นคนที่เคยมีเงินมากๆหรือตระกูลที่มาจากตระกูลที่ร่ำรวยนะแต่ว่าโอเคบัดนี้มันได้ลดลงเนี่ยค่อนข้างจะมีความยากลำบากในการที่จะเมนเทนความที่เราจะต้องมีระดับในการใช้ชีวิตแบบนึงนะคะเออสมบัติเราจะเสียไปไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เห็นความแตกต่างนะคะเออที่สุดแล้วในฐานะของ minimalist เนี่ยเรารู้สึกว่าจริงๆเราต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์เนาะ อันนี้จะเป็นอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แอบคิดนะคะคือบางปีตัวเองก็จะอู้ฟู่อ่ะพูดคำนี้บางปีก็ถือว่าเออค่อนข้างที่จะอู้ฟู่หมายความว่ารู้สึกอยากที่จะใช้เงินไปกับการกินอาหารร้านดีๆอะไรเงี้ยในขณะที่บางปีเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเราใช้เงินพอแล้วนะคะคือรายได้เราไม่แน่นอนเนาะเราก็แบบอาจจะอยากประหยัดนะรัดเข็มขัดซะหน่อยเนี่ยอย่างเดือนที่ผ่านมา เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะแบบเราบริจาคเงินไปเยอะมากมีคนแต่งงานเยอะมากนะคะแล้วมันก็มีเหตุที่ต้องบริจาคเงินอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยแบบเป็นครั้งแรกในรอบปีที่รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เงินเดือนจะออกอะไรเงี้ยทุกทีก็จะแบบเหมือนเผื่อไว้นะคะเป็นคนที่แบบต้องต้องคิดเผื่อไว้ แบบเดือนที่ผ่านมาแบบโอ้ยเมื่อไหร่เงินเดือนจะออกอะไรเงี้ยค่ะคือรู้สึกแบบอยากได้เงินเดือนแล้วนะคะมันก็ทำให้เห็นว่าเราเองนะคะในฐานะมนุษย์คนนึงยังมีงานลักษณะเดิมเนี่ยก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์เช่นเดียวกันนะคะยังไงก็ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะถอดบทเรียนอะไรได้นะแต่ว่าเราพาทุกท่านไปพบกับสองโลกที่มันมีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะแต่ว่าสุดท้ายนะความสุขของมนุษย์เนี่ยมันช่างธรรมดาสามัญทุกท่านและความทุกข์ของมนุษย์มันก็ช่างมาจากเรื่องธรรมดาสามัญเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวยังไงฝากเรื่อง School Town King ไว้นะเผื่อใครสนใจแล้วก็ Tatler เนี่ยเราไปดูในช่อง Origins นะคะถ้าดูแล้วรู้สึกอย่างไรนะก็มาเมากันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ฟังรายการ The Minimalist's Diary แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ